สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับ หัวกลมชงกาแฟนะครับ เช้านี้เรายังชงกาแฟนอกสถานที่กันอยู่นะครับ เรายังอยู่ที่บ้านปากน้ำจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผมต้มน้ำเอิ๊กอ๊ากแล้วนะครับ เช้านี้เป็นกาแฟของดอยผักกูดนะครับ โอเค ผม เตรียมกาแฟ นะครับ ใส่กาแฟลงไปแล้วในตัวบดของเรานะครับ แล้วก็เอาที่บดนะครับ เสียบลงไป ล็อก ง่ายๆครับ กด มันบดกาแฟเลยทันที <laughs> ของใหม่เราโอเคเราบดกาแฟมากันสัก2นาทีนะครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวเรามาดริปกาแฟกันครับ ดูลักษณะที่บดมันกำลัง ทำงานนะครับ มันก็กำลังจะบด มันก็บดของมันไปเรื่อย ดีครับ ไม่ต้องใช้ไฟนะครับ ตัวมันก็คือมีแบตเตอรี่ในตัว น่าพอหลังจากมันบดเสร็จมันก็จะหยุดโอเค ไปดริปกาแฟกันครับ ได้กาแฟมาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบดสบายเลย ก็ใส่ในกรวยได้เลยครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็น้ำเอิ๊กอ๊ากใส่ในกาดริปเราเลยครับ ปรุงกาแฟกันนะครับ ทิ้งไว้ 30 วิครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดริปกาแฟกันต่อสักครู่ ช่วงรอกาแฟดริป บูมกาแฟ 30 วินะครับ เราก็มาดู บรรยากาศ ที่พักเรา เมื่อคืน นะครับโอเค ไปดริปกาแฟกันครับโอเค น้ำหนึ่งกันได้ครับ โอ้สวยงามสักครู่ โอเค น้ำสองกันนะครับ ช่วงนี้เราก็จะรอประมาณ 30 วิเหมือนกันโอเคครับ หัวกลมชงกาแฟนะครับ ชงกาแฟนอกสถานที่ จาก บ้านปากน้ำจังหวัดเพชรบูรณ์โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราไปชงกันที่ไหน รอคอยติดตามกันก็แล้วกัน เมื่อคืนฝนตกหนักมาก เรายังคาดหวังว่าพรุ่งนี้เราจะเจอทะเลหมอกกันนะครับ โอเค หัวกลมชงกาแฟครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ เก๊กนะครับ สวัสดีครับ บรรยากาศยามเช้าครับ เราชงกาแฟกันอยู่ท้ายรถเรา โอเค ดูหมอกกันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ